สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ วันนี้จะมารีวิวเหรียญนี้นะครับ รุ่นเฮง99นะครับ หรือเหรียญเสมา ฮก ลก ซิ่วนะครับ เป็นเหรียญ เหมือนของคนจีนนะครับ <laughs> เหรียญของคนจีน อันนี้เป็น เหรียญของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูก่อนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเนาะ ก็ไม่ว่ากัน นะครับ ดูเพื่อชอบนะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับผม เหรียญนี้ <coughs> เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์ ลงยาจีวรนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องเหรียญสักนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวปรับไฟแป๊บหนึ่ง นะครับ เห็นเลขโค้ดไหมครับ ต่อโค้ดตรงนี้นะครับ นะครับ บางเหรียญนะครับ บางเหรียญก็จะตอกตรงนี้ นะครับ บางเหรียญนะครับ บางเหรียญตอกตรงนี้บาง อีกเหรียญก็จะตอกตรงนี้นะครับ มี3จุดด้วยกันนะครับเหรียญนี้จะมีโค้ดอยู่3จุดด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นพวกเนื้อตะกั่ว นะครับ เนื้อตะกั่วก็จะตอกตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นลงยานะครับลงยาเต็มสูตรนะครับ ลงยาเต็มสูตรก็จะตอกตรงนี้นะครับ แต่จำเลขจำโค้ดตัวนี้นะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย จำโค้ดตัวนี้ไว้นะครับเนี่ย แต่ละเหรียญต่อโค้ดไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเหรียญนะครับเห็นไหมครับ นี่ นะครับ เห็นเนาะเห็นเนาะโค้ดเนาะนี่เห็นไหมครับ นี่ จะเป็นโค้ดเขาเรียกอะไรวะ ผมก็อ่านไม่เป็นเนาะภาษาจีน นะครับ แต่สังเกตเอานะครับ <laughs> ภาษาจีนเนาะผมก็ไม่เก่งนะผมไม่ใช่ไม่เก่งไม่รู้เลย นะครับ แต่ก็จำโค้ดนะครับจำโค้ด แต่ต้องมีโค้ดตัวนี้นะครับโค้ดตัวนี้นี่เห็นไหมเนี่ย บางเหรียญก็จะมา ตอกตรงนี้นะครับ บางเหรียญก็จะตอกมุมนี้นะครับ แต่ละเนื้อบางทีตอกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทุกเหรียญต้องมีโค้ดตัวนี้นะครับ มีโค้ดตัวนี้ นะครับ เนาะ เนี่ยมาส่องให้ดูเลย เนื้อทองทิพย์นะครับ ก็โอเคนะครับลงยา ก็โอเคนะครับ ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่นะครับ สวยนะสวยอยู่นะครับลงยาได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูข้างหลังนะครับดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ number code นะครับเกือบตองหนึ่งนะครับ1111นะครับ0นะครับโอ้ย โอ้ดู2563นะครับนี่ จะติดกันนะครับตรงนี้เห็นไหม ปุญญกามูเห็นไหมครับ หางเลข2จะติดกันนะครับ นะครับ เช่าพระใหม่นะครับเช่าพระใหม่ผมว่าดีกว่าไปเช่าพระเก๊นะครับ พระเก๊นี่ราคาโอ้โหบางทีเป็นพันสองพันก็มีนะครับพระเก๊เนี่ย นะครับ เช่าพระใหม่ไม่ต้องกลัวเก๊นะครับ แท้แน่นอนนะครับ แท้แน่นอน นะครับ ราคาพระใหม่ก็ราคาก็หลักร้อยนะครับพระเก๊ก็หลักพันนะครับ ดีไม่ดีเช่ามา โอ้โหน่วมนะครับ ปล่อยไม่ได้อีกนะครับ นี่ นะครับ ก็สวยนะครับ แต่ว่า เป็นภาษาจีนนะครับผมอ่านไม่ออก <laughs> นะครับ แต่ก็ชอบนะครับ ศรัทธาหลวงพ่อนะครับ ก็เลยเช่ามานะครับ นี่ก็สวยนะครับเหรียญก็โอเคนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ ผมว่าสวยนะ เหมือนเหรียญ12นักษัตรเลยนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่าเป็น ภาษาจีนนะครับ เห็นไหมครับ ก็ได้อยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ แต่จำไว้นะครับจำโค้ดตัวนี้ให้ดีนะครับเนี่ย เห็นไหมโค้ดตัวข้างบน จำไว้ให้ดีนะครับ แต่ละเหรียญจะตอกไม่เหมือนกันนะครับ ก็สวยดีนะครับก็ ขอจบวิดีโอนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ